หาลำโพงไปปาร์ตี้สักตัวหนึ่งมาตัวนี้ครับลำโพงบลูทูธ Hopestar Party Box โคตรสุดเลยพี่ๆ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้สุดจริงครับฉันบอกเลยครับตัวนี้สุดจริงๆกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก ด้วยนะครับมี bass boost เพิ่มด้วยปรับเปลี่ยนไฟได้เนี่ยทั้งบอกเลยมันเป็นลำโพงที่รองรับการใช้งานหลากหลายมากครับจะไปแบบปาร์ตี้ก็เปิดหน้าไฟแบบนี้หมุนด้านนี้มาก็เป็นเรียบๆแบบนี้ปิดไฟได้ด้วยนะแล้วร้องคาราโอเกะได้ด้วยครับหมุนตรงนี้ออกครับหมุนตรงนี้ออก นี่นี่นี่ตั้งขาตั้งได้แล้วก็เสียบไมค์แบบนี้ได้ครับมีไมค์ให้คู่หนึ่งไปร้องเพลงร้องคาราโอเกะกับเขาได้ด้วยฉันชอบเบสเขาเบสเขาแน่นแน่นมากเลยแล้วสวยจริงๆอย่างเงี้ย ไปตรงไหนก็ได้แล้วครับ เฮ้ยตัวนี้โดนฉันบอกเลยแนะนำจริงๆตัวนี้น่าเล่นตัวนี้น่าเล่นมากๆครับเชื่อม ที ดับเบิลยู เอส ได้ด้วยครับโอ้โห เบสเขาแบบมันจริงๆนะ แน่นตึ๊บเลยอ่ะ งานดีเลยครับเอาฉันฝากตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธ Hopestar Party Box หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ไปพร้อมไมค์คู่แบบนี้ใครชอบเบสแน่นๆตัวนี้โดนจริงๆครับสนใจก็ที่ HVGROUP เลยครับ